สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวเก่าแล้วจ้าพี่น้องจ้า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัย บอสบอยโพสต์แบบนี้ คำว่านักสู้มันมาคู่กับคำว่าอดทน แม่นอีหลีพี่น้องจ้า แม่นอีหยัง เดี๋ยวยายนิวพาไปเบิ่ง ลาวก็โพสต์หล่อหล่อพี่น้อง บอสบอยศิริชัยลาวก็หล่อเนาะพี่น้อง ใส่ชุดสูทก็หล่อ ใส่ชุดเพชรก็หล่อ ใส่ชุดใดลาวก็หล่อพี่น้อง คนเพิ่นหล่อเนาะพี่น้องจ้า แล้วก็พูดคำว่า นักสู้มันมาคู่กับคำว่าอดทน บอยศิริชัย แม่นอีหลีพี่น้องจ้า เฮาบ่อดทนมันก็บ่ถึงจุดหมายเนาะพี่น้อง FC หลายๆท่านก็เข้ามาส่งหัวใจรัวๆ ใช่เลย แม่นจริงที่สุดเลยค่ะ ถูกต้องค่ะ แม่นพี่น้องจ้า ถูกต้องที่สุด เพราะว่าเฮาก็ต้องสู้ มันจั่งค่อยสิถึงจุดหมาย ก็แม่นความลาวล่ะพี่น้อง สุดยอดมากค่ะคุณบอย ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ นะคะ หล่อมากค่ะ บอสบอยใส่ชุดสูทหล่อมากค่ะ แม่นพี่น้อง ลาวใส่ชุดใดลาวก็หล่อเบิดพี่น้อง บอสบอยศิริชัย แม่นจ้า อดทน ถึงจะถึงจุดสำเร็จ และถึงจุดหมายปลายทาง แม่นจ้าบอส อดทนเท่านั้นที่จะยืนอยู่ได้ แม่นพี่น้อง สิเฮ็ดงานอิหยังก็ต้องอดทน จั่งค่อยสิถึงจุดหมายปลายทาง สุดยอดคนรุ่นใหม่นำพาใจเกินร้อยมาถึงปีที่ 9 ขอให้เฮงๆ ปังๆ สร้างสรรค์ผลงานดีๆ ให้พี่น้องได้ชมต่อไปนานๆ นะคะ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ จ้า FC ก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆ เมื่อวานนี้เพิ่นก็จับฉลาก มื้อนี้ติพี่น้องจับฉลาก พร้อมน้องๆ ทีมงาน เพราะว่าลาวว่าโดนๆ ได้ค่อยสิได้อยู่พร้อมกัน เพราะว่าซ้อแอน อรดี พร้อมทั้งอรดีแบรนด์ก็อยู่นำกันนะ ก็เลยได้จับฉลากกันแจกของขวัญลูกน้อง นี่แหละค่ะที่เรียกว่าบุคคลต้นแบบค่ะ บอสบอย ใช่ค่ะ ถ้ามีทั้งสองความสำเร็จต้องตามมาแน่นอนค่ะ ใช่เลยจ้า แม่นพี่น้อง ทั้งสู้ทั้งอดทนเก่งและแกร่งค่ะ ถึงจะอยู่รอด แม่นจ้า ถูกต้องที่สุดค่ะ ใช่ค่ะ กว่าจะมายืนได้อย่างสง่างามทุกวันนี้ต้องผ่านอะไรมาบ้าง แม่รักในความเป็นนักสู้ ความอดทนของบอสค่ะ แม่นจ้า แม่นอีหลีจ้า บอสบอย ต้องอดทน ต้องสู้กับทุกสถานการณ์ จั่งค่อยมาถึงมื้อนี้ได้ แม่นอีหลีพี่น้องจ้า ถ้าเฮาถอยมันก็บ่ถึงมื้อจุดหมายปลายทางเนาะ ถูกที่สุดค่ะ เว้าถูกต้องที่สุดเลยค่ะบอสบอย ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เด้อจ้า แม่นพี่น้อง สุดยอดคักอีหลีพี่น้องจ้า ไปทางใดก็ FC หลายหลายเด้ อันหมอลำใจเกินร้อยนี่สุดยอดคักอีหลี ปีที่ 9 นี่ เลิศเลอเพอร์เฟกต์คักพี่น้อง เพิ่นว่าหน้าฮ้านแฮ่งงามคัก สุดยอด อลังการงานสร้างมั่ง คนไปทางใดก็คนหลายหลายพร้อมเด้พี่น้อง กำลังใจอันบ้าน AB จะแม่นเพิ่นนั่นสุดยอดคักอีหลีพี่น้อง หลายคัก ไปทางใดก็ขอให้ปังๆ รวยๆ ตลอดกาลนานเถิด ใจเกินร้อย งานการแสดงสุดอลังการมากค่ะ บอสบอย ซ้อแอน เฮงๆ ปังๆ เด้อจ้า ไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยทุกเส้นทาง เฮงๆ ปังๆ รวยๆ พร้อมทั้งทีมงานสู่ผู้สู่คน พร้อมทั้งพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน อยู่ดีมีแฮงเด้อจ้าเด้อ เดินทางด้วยความปลอดภัยเช่นกันจ้า พี่ๆ น้องๆ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย